ห้า
เขาชื่ออะไรอ่ะ
สาม
เขาชื่ออะไรอ่ะ
กองยู
แล้วพี่นุ่นทำไม่อย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ย
กูก็บอก ควาย ดาราไทยออกแล้วสอง ต่อมาเนี่ย feel ดาราเกาหลีไม่ก็ฝรั่ง
ห้า สี่
แม่แดง
พี่แดงถ้าสมมติถูกก็คือสถิติใหม่ของเราเล่นเลย ถ้าผิดก็คือดูโง่ของจริง
พีพซ์ลองเล่นวันนี้เราจะมาเล่นกับน้อยหนึ่งและพี่นุ่นค่ะ
กลัว
เราจะเล่นเกม ทายหน้า ห้า วิกันค่ะ
เกมทายหน้า ห้า วิทายชื่อจากภาพให้ถูกต้องภายใน ห้า วินาที
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย
อุ้ยห้านาทียังไม่รอดเลยห้าวิแม่
ห้าวิเท่านั้น
position นี้โอเคไหมคะ
อันนี้แหละได้
ลองก่อนใช่ไหม test ก่อน
อ่ะ เริ่มที่พลอยนะคะ มีเวลาแค่ห้าวินาทีเนาะหนึ่งสองสาม ห้าอุ้ย
เอ้ยอุ้ย คนแรกกูก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ
สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
จำไม่ได้ นึกไม่ออก คุณกิตติ คุณกิตติ ไม่ มันคิดชื่อไม่ออกอ่ะ มันเป็นนักข่าวที่แบบ
จริงมันคิดใช่ป่ะจริงนึกวิแรกก็แบบใครวะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคนแรกผิดเลยอ่ะ
เราสองนะคะ
เปลี่ยนที่ไหมคะ
อันนี้แหละ อันนี้แหละ มึงกลัวผิดที่
หนึ่งสองสาม ห้า
มาดามดถูกต้องค่ะ
หนึ่ง สองสาม ห้า
เตตะวัน
มึงตื่นเต้นนะ
ผิดแล้วไหม
ต่อไปนะคะหนึ่งสองสามห้า
แอบทักษะออน รู้กูรอดแล้วโว้ย
ต่อไปนะคะหนึ่งสองสามห้า สี่
มิกซี่
เดี๋ยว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 ถ้าผิดอย่าด่ากันนะ
นี่ก็ลองตั้งแต่คนแรกเลย
หนึ่งสองสาม ห้า
ถามปะนี่ เดี๋ยวพี่อีกรอบหนึ่งนะ
ใช่ คนกลับ พี่แดงพร้อมนะคะ
มา
หนึ่งสองสามห้า
สิงโตนำโชค รอดแล้ว รอดแล้ววะ
พี่นุ่นนะคะ
เกาหลีแน่เลย
หนึ่ งสองสาม ห้า สี่
เขาชื่ออะไรอ่ะ เขาชื่ออะไรอ่ะ นึกไม่ออกอ่ะ
กองยู
แล้วพี่นุ่นทำไม่อย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ย
กูก็บอก ควาย ก็มันก็อย่างนั้นแล้วถึงแพ้ไง
มีต้องการจะเปลี่ยนที่ไหมคะ หรือว่าโอเคกับ
ที่เดิมเนี่ยตอบยาสเตอร์
เหมือนเดิม
ได้ค่ะ
ได้
ราวสามนะคะรอบที่สาม
พร้อมนะคะรอบที่สามหนึ่งสองสามห้าสี่
เอ้ย
สามสอง
เชี่ย
อีหมามันนึกชื่อไม่ออก
สีวัด
สี
เปลี่ยนที่ไหม เริ่มจากฝั่งนู้นไหม
ฮะ
สี่เอาต่อไปรอบที่สี่
ใช่
เริ่มที่พี่แตงนะคะ หนึ่งสองสามห้าสี่
ดาวิกา
เออ
รอดแล้วเว้ย
ต่อไปพี่นุ่น หนึ่งสองสามห้าสี่
นาโพลีแคท นึกชื่ออยู่นาน
หนูว่าพี่ถึงไม่รู้แน่เลยอ่ะ
ไม่เรื่องเพลงมันชอบเออ
อ่ะ หนึ่งสองสามห้า
ปิงปอง
กดดันกดดันกดดัน
หนึ่ง สองสามห้า
ตั๊กแตนชลดา
เก่ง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 
ไม่เป็นพี่พี่ตอบแล้วตาย
ตายอรไทย
สองสาม ห้า
แจ็คสันหวัง
โอ้ยครึ่งทางแล้ว
โอ้ยถ้ากลับมาที่พี่แล้วพี่ตอบไม่ได้
คือเอาใหม่เลย
โอเคนะคะ หนึ่งสองสามห้า
มากกี้
กดดัน
หนึ่ง สองสาม ห้า
เตยจรินพร
ดาราไทยออกแล้วสอง ต่อมาเนี่ย feel ดาราเกาหลีไม่ก็ฝรั่ง
อ่ะพี่หนึ่งน้อยหนึ่งเนาะ
มาเฮ้ย
หนึ่งสองสามห้า สี่
แม่แดง
ทำไมเรารู้ว่า
เอ้าแม่แดงไงเมียพงษ์พัฒน์เออ
ตายแน่เลยอ่ะ
มึงเจอดาราเก่าๆเหรอ
ถ้าพี่นุ่นตอบผิดพี่รอด
อุ้ย
อนุญาตให้แบบจ้องใกล้ๆได้นะคะเผื่อแบบไม่ชัวร์อ่ะ พร้อมเนาะ
ใครวะ
หนึ่งสองสาม ห้า สี่
ซีเอล
เด็กเทสลากา สุดท้ายแล้วค่ะ
ถ้าชนะก็คือชนะโฟอีไปเลย
แรงมาก
พี่แดงถ้าสมมติถูกก็คือสถิติใหม่ของเราเล่นเลยถ้าผิดก็คือดูโง่ของจริง นะคะ รูปสุดท้ายตัดสิน หนึ่งสองสามห้า สี่
ยี่สิบสี่ ตอนแรกคิดอยู่ยี่สิบสี่
แล้วก็ mission complete นะคะในรอบที่สี่
ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าน้อยหรอกเอาจริงๆก็หลายรอบ
ทำลายสถิติจริงนะ แต่ว่าคนที่ตอบไม่ได้คือกงยูนี่
โอ้
มีรูปไหนที่คิดว่ายากมากๆบ้างไหมคะ
ซีแอล
แม่แดงอ่ะแม่แดงอ่ะ
แม่แดงยากสุด
ไม่แต่คือที่เตรียมมาเข้าใจว่าแม่แดงอ่ะ
แดง
ถ้าได้พี่น้อยหนึ่งอ่ะจะต้องตอบได้แน่นอน
feel ดูละครไง feel ผู้จัด
เออผู้จัดเพราะว่าเขาชอบรับบท
feel อะไร เออ
โอเคค่ะ วันนี้ก็เล่นเกมกันไปแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ